นี่ครับเนื้อย่างครับนี่ สุดยอดครับยังไม่พอ นอกจากมีเนื้อย่างแล้วก็มีเนื้อทอดอีกครับทอดเนื้ออีกครับนี่สุดยอดครับนี่ เมนูของน้องๆปปอะไรปสองกับปสามเหรอ โอเคครับหนึ่งสองสามครับอยู่ด้วยกันครับวันนี้ อืมปหนึ่งด้วย ดูอะไรครูถ่ายเธอนี่แหละ นี่
ไปยก
เดี๋ยวครูจะถ่าย ถ่ายไว้ ใครอยากเห็นตัวเอง
ผม
ใครอยากเห็นตัวเองไปดู
พ่อเด็กไหม
ไปเปิดดูเด้อ
ที่ไหนครู
ทางช่อง YouTube เด้อ
อันนี้ของคุณครูนะยูทูบอะไรครู
วิถีบ้านเฮา
วิถีบ้านเฮา
เดี๋ยวจะลงไว้ให้
อะไรนะครู ยูทูบอะไรบ้านเฮา
วิถีบ้านเฮาเดี๋ยวครูจะลงไว้ให้เด้อ
อะไรนะวิถีบ้านเฮา
วิถีบ้านเฮา
อ้าวครูถ่ายคลิปลง YouTube
อืม
ว้าวถูกด้วย
นี่ครับ กำลังประกอบอาหารครับ ต้มจืดอืม
มันเฮ้ยกางเกงมาจากไหนวะเอามาเอามา
ลูกชิ้นทอด นี่ครับ เอา ใครอยากเห็นตัวเอง ไปดูที่ช่อง YouTube นะครับ
ห้องอะไรอ่ะ
วิถีบ้านเฮา
ใส่ปูอัดได้ไหม
วิถีบ้านเฮา
หนูติดตามครูแล้ว
เออ เดี๋ยวไปดูเข้าไปดูเลยครับเดี๋ยวครูจะลงมาให้ นี่ครับ เด็กชายอะไรนะ
เด็กชายอันมาทะครับ
อันนาคะเออ อันมาคะเออไม่ใช่อันนาคะนะครับนี่
มึงทำเตาให้มัน
นี่ครับ ผัดมาม่าลมควันครับโอ้โหควันดูครับดู ผัดมาม่าลมควันครับ
นี่ครับผัดมาม่าลมควัน
เอออร่อยไหม
ร้อย
อร่อย นี่ครับนี่ไหนที่อร่อยดูทำท่าโอ้เข้าค่ายมีติมกินด้วย
ให้คุณครูก่อนนะ เออได้ไหมร้อนได้หรอ
นี่ครับ ผัดมาม่าไอ้นี่คนทำคนทำมากล้องหน่อย
เฮ้ย มึงมาจากไหนน้ำมันยาใจมึง
เดี๋ยว
ฮะเห็นไอ้พวก
ไปเปิดดูนะอย่าลืมไปเปิดดูทางช่อง YouTube นะ นี่ครับลูกเสือ คนหนึ่งสองสามครับ กำลัง ประกอบอาหารครับวันนี้ นี่ครับ บรรยากาศหลังจากเดินทางไกลมาครับนี่
ไอ้ก้อนมาโทษดิ
นี่ครับ
ยังไม่สุก ใครก็ได้โทษ
ลูกเสือมังกรครับ
จะทำอะไรลูก
นี่ครับ อันนี้ลูกเสือสามัญครับพอสี่ห้าหกครับ กำลังประกอบอาหารครับ คาดว่าน่าจะต้มยำลูกชิ้นครับ
ต้มยำปลาช่อนค่ะ
อ๋อต้มยำปลาซ่อนโอ้โหครับ ไหนปลาซ่อนอยู่ไหน โอ้ทำมาเรียบร้อยครับปลาช่อน อย่าใส่ช้างลงไปด้วยนะครับ
เอ เฮ้ยเอาไม้มาใส่ข้าวหน่อย
นี่ครับบรรยากาศครับ
หาไม้อยู่นี่
กลุ่มลูกนี้กลุ่มนี้จะทำ
ลาบ
ลาบ
ปิ้งปลา
ลาบขยะนะครับ
โอ้ย
อ๋อไม่ใช่ลาบปลา
กับปิ้งปลา
ลาบหมูโอ้โหนี่ครับเป็นกิโลเลยครับไก่ทอดด้วย อือสุดยอดครับ
ปิ้งปลาอยู่
นี่เนี่ย นี่ครับหุงข้าว มาดูครับว่าจะกินข้าวสุกหรือจะกินข้าวดิบ
ไปใช้ข้าวหน่อยสิ
เสื้อเหลืองคือหลวงพ่อนะครับเอาไม่ใช่
ใครก็ได้ลง
นี่ครับ
ใน
อยู่หลังรถกับหน้าห้องน้ำครับ นี่ครับบรรยากาศครับตอนนี้ กำลังวุ่นวายขายปลาร้าครับ นี่ นี่ครับ
ไฟมันทำไมไปทางนู้นล่ะ จะได้กินไหมอ่ะ
ไข่เจียวน้ำมันยังไม่เดือดเลยทอดแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดครับนี่
มันเป็นสูตรใหม่ค่ะเคล็ดลับ
เออสูตรใหม่ครับสูตรใหม่
ความฟู
นี่ประสบการณ์จะทำให้เราเรียนรู้ครับ ผิดเป็นครูครับถ้าถูกก็เป็นนักเรียน เพราะนักเรียนจะต้องทำให้ถูก อันนี้นี่นะครับมาม่าแช่น้ำครับ <laughs> แช่น้ำไว้ก่อนครับให้มันอืดก่อนครับจะได้เยอะๆนี่ครับ
ไปเอาเขียงมาจากไหนนี่
อันนี้ ต้มน้ำมาม่านะครับ
อันนี้เมนูอะไร ผัดมาม่าผัดมาม่ายังไง
ให้ชมบรรยากาศครับ การประกอบอาหารของลูกเสือครับโรงเรียนบ้านตะหยวกประชาสงเคราะห์ อันนี้กินมะม่วงไม่เรียกขี้แตกนะครับ นี่ครับสับนี่สับจรุกนอร์ สับหมูครับ เขาภูมิใจมากครับเขาไม่ล้างหน้าครับ
มะม่วงก็อร่อยเหมือนกันนะ
เพราะว่าหน้าตาจะได้สวยๆ
นี่คนที่เขาจะทำ
นี่ครับ
กินคนเดียว มีคนนึงมาคนนึงเจอแล้ว เจอแล้วอยู่กับรถไถ
ลูกเสือ ลูกเสือหมูนี้โอ้หมูนี้นะครับไม่ใช่หมูนี้
เจอแล้วอยู่กับนี่
เขาจะทำ หุงข้าวครับอันนี้ลูกชิ้นยาง
ยัง
อ๋อลูกชิ้นย่างโอ้นึกว่าลูกชิ้นยาง
นี่อะไร
โอ้โหนี่ครับ เอจะได้กินไหมเนาะข้าวนี่ทำไมฟืนหายไปไหนหมดล่ะ ต้องใส่ฟืนเยอะๆครับ ใส่ฟืนเยอะๆ เอาด้นใหญ่ๆนี่นี่ด้นนี้
เออที่โถอยากจะบ้าตาย
เค้กนี่ด้นนี้ใหญ่ๆนี่
ดูเขาเดินกลางศาสตร์หนูนะ
ฟืนอ่ะ อะไรนะ
เดินกลางศาสตร์
บ่
โอ้ เดี๋ยวมากินข้าวกับหมูนี้
เออ ลาบหมูครับ จับเพื่อนในกลุ่มลาบ <laughs> นี่ครับลูกเสือครับ
โอ้คุณดูพวกมันมาแย่งที่พวกผม สากวาด
นี่ครับ กำลังก่อไฟครับ ดูหน้าตาเด็กชายทีมครับ อืม ตอนนี้หิวจัดครับกินช้างได้เป็นตัวครับ ดูให้น่าดูหน้าตาหน่อย นี่ครับ
ก็อย่านั่งเฉยๆนะ
เออช่วยกันครับช่วยกัน